สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Visual Arts Classroom ของเรานะคะสำหรับวันนี้นะคะก็จะเป็นในเรื่องของความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับงานประติมากรรมอ่ะอย่างที่เราเรียนไปแล้วนะคะ เรามาทบทวนกันหน่อยดีกว่าว่าประติมากรรมเนี่ยนะคะมันเป็นขอบข่ายเกี่ยวกับงานศิลปะแบบไหน มีกี่ประเภทนะคะ แล้วก็ตัวอย่างรูปแบบของงานแต่ละประเภทเนี่ยนะคะมันเป็นแบบไหนกันบ้าง ถ้าพร้อมแล้วอ่ะเรามาดูพร้อมๆกันเลยนะคะอ่ะสำหรับความหมายของประติมากรรมนะคะก็คือ งานศิลปะนะคะที่เกิดจากการสร้างสรรค์ด้วยวิธีการปั้นนะคะ การแกะสลัก การหล่อแบบ การเชื่อมปะติด หรือว่าการทุบ การตี การเคาะ โดยใช้วัสดุต่างๆนะคะ หลากหลายรูปแบบด้วยกันมาเชื่อมนะคะ เข้าเป็นรูปทรงรูปร่างเดียวกันเพื่อให้เกิดความหมายนะคะ ตามแต่ละศิลปินเนี่ยที่จะสร้างสรรค์ออกมาเนาะนะคะ ซึ่งแน่นอนว่างานประติมากรรมเนี่ยก็ถือว่าเป็นงานศิลปะที่มีลักษณะเป็นสามมิติ เพราะว่าเราสามารถมองเห็นส่วนของตื้นลึกหนาบางส่วนที่มันนูนขึ้นมามากกว่าภาพวาดนะคะ ดังนั้นมองด้านซ้ายด้านขวาก็เห็นเนี่ย เราก็เลยเรียกว่าเป็นงานศิลปะแบบสามมิตินั่นเองนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกระบวนการในการสร้างสรรค์งานประติมากรรมหรือว่า sculpture นะคะ ว่ามันมีกระบวนการสร้างสรรค์แบบไหนบ้างเนาะอ่ะอันนี้ก็จะเป็นรูปแบบนะคะของกระบวนการสร้างสรรค์นะคะ เราก็จะแบ่งหลักๆเลยเป็นสามรูปแบบด้วยกัน ก็คืออันแรกเลยกระบวนการทางบวกนะคะ สอง กระบวนการทางลบนะคะ แล้วก็สาม กระบวนการแบบผสมผสานนั่นเองนะคะอ่ะมาดูตัวอย่างความหมายแล้วก็รูปแบบของทั้งสามรูปแบบนี้กันเลยดีกว่าเนาะอ่ะแบบแรกนะคะก็คือกระบวนการทางบวกเนาะก็คือจะเป็นการที่เรานำวัสดุที่เราจะใช้สร้างสรรค์งานศิลปะ ไม่ว่าจะเป็นดินเหนียว ดินน้ำมันนะคะ ต่างๆเหล่านี้เอามารวมเข้าด้วยกันนะคะ ก็คือพูดง่ายๆว่าถ้าตามชื่อเขาเนี่ยนะคะ ก็คือกระบวนการทางบวก แน่นอนว่าเราจะเป็นการเพิ่มเอาวัสดุเข้ามาเพื่อให้ก่อรูปนะคะ รูปร่างรูปทรงให้มันเป็นแบบตามรูปปั้นที่เราออกแบบไว้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโดยวิธีการหล่อนะคะ การปั้นเหล่านี้เป็นต้น เราเรียกว่ากระบวนการทางบวกอ่ะถ้าจากคำอธิบายยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดูรูปภาพกันเลยเนาะนะคะอ่ะอันนี้นะคะ รูปภาพที่เราเห็นอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของการสร้างสรรค์กระบวนการทางบวก ซึ่งแน่นอนว่าก่อนที่จะเป็นรูปปั้นพระพิฆเนศเนี่ย อย่างที่เราเห็นนะคะ ก็จะเกิดจากการที่ เราอาจจะทำตัวโครงไว้ก่อนนะคะ แล้วเราก็เอาส่วนของดินเหนียวนะคะ เอามารวมเข้าด้วยกัน แล้วก็ปั้นนะคะ สร้างสรรค์งานออกมาให้มันเป็นรูปทรงตามที่เราต้องการ แม้ว่าจะมีในส่วนที่เราต้องขูดบางส่วนออกไปบ้างนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่นะคะ กระบวนการสร้างในภาพเนี่ยก็ถือว่าเป็นกระบวนการทางบวก เพราะว่าเราก็เพิ่มดินเข้ามาเรื่อยๆนะคะ หรืออ่ะแบบนี้เป็นต้น อันนี้ก็จะเป็นลักษณะตัวโครงสร้างที่เราใช้ยึดนะคะ รูปปั้นนะคะ เพื่อให้มีความแข็งแรงแล้วก็สามารถสร้างให้ตั้งตระหง่านได้ตามรูปแบบที่เราออกแบบไว้เนาะนะคะ ถ้าสังเกตดูนอกจากโครงสร้างแล้วเนี่ย แน่นอนว่าเราก็จะมีการเพิ่มดินเหล่านี้นะคะ เข้าไปเพื่อก่อเป็นรูปร่างรูปทรงตามที่เราออกแบบไว้นะคะ อันนี้ก็จะถือว่าเป็นตัวอย่างของกระบวนการทางบวกนะคะอ่ะ ต่อมากระบวนการทางลบนะคะ ก็คือเราสร้างสรรค์ชิ้นงานนะคะ โดยการที่เราสกัดเอาบางส่วนออกนะคะ ก็คือเหลือไว้ให้เป็นรูปทรงสามมิติตามที่เราต้องการ อ่า กระบวนการทางลบเนี้ยส่วนใหญ่เราก็จะเห็นได้ชัดเจนนะคะ เกี่ยวกับงานที่เป็นงานแกะสลักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแกะสลักผลไม้ แกะสลักไม้ หรือว่าการแกะสลักวัสดุต่างๆนะคะ อ่ะ มาดูตัวอย่างกันนะคะ อ่ะ ตามรูปแบบนี้เลยในภาพที่นักเรียนเห็นเนี่ยนะคะ ก็ถือว่าเป็นการแกะสลักไม้นะคะ โดยที่เราอาจจะนำไม้มาสักต้นหนึ่งนะคะ แล้วเราก็อาจจะมีการร่างนะคะ ออกแบบไว้ แล้วเราก็สกัดเอาส่วนที่เราไม่ต้องการเนี่ยออกไป เพื่อให้เหลือเพียงแค่เขาโครงรูปทรงที่เราต้องการ อย่างในภาพเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นการแกะสลักช้างนะคะ แน่นอนว่าเราก็จะแกะเนื้อไม้ในส่วนที่ไม่ต้องการออกไป เหลือให้เห็นเพียงแค่รูปทรงที่เป็นรูปช้างนั่นเองนะคะ เราก็เลยเรียกว่ากระบวนการแบบทางลบนะคะ อ่ะ ต่อมากระบวนการทางบวกไปแล้ว กระบวนการทางลบไปแล้วนะคะ และอันสุดท้ายเลยนะคะ ของรูปแบบการสร้างสรรค์งานประติมากรรม ก็คือกระบวนการแบบผสมผสานนะคะ อันนี้ผสมผสานเนี่ยแน่นอนว่าเราก็จะรวมพวกนี้เข้าด้วยกันหมดเลยนะคะ อ่ะ มาดูตัวอย่างแบบผสมผสานนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างแบบผสมผสานนะคะ ก็คือเป็นการที่ผสมทั้งรูปแบบทางบวกและทางลบ มีทั้งส่วนที่เอาเข้านะคะ แล้วส่วนที่แกะสลักออกไปเพื่อให้เหลือเพียงแค่เค้าโครงตามที่เราต้องการนะคะ อ่ะ ตามตัวอย่างดังนี้เลยนะคะ อ่ะ อันนี้ อืม ต่อมานะคะ มาดูวิธีการสร้างสรรค์งานประติมากรรมกันบ้างว่ามันมีกี่รูปแบบตามการสร้างนะคะอ่ะนะคะ อันนี้ตามที่เราเห็นเลย การสร้างงานประติมากรรมเนี่ยมันก็จะมีสี่วิธีในการสร้างสรรค์ด้วยกัน มาดูแต่ละรูปแบบนะคะ ก็คือแบบแรกเลยก็คือการปั้นนะคะ casting เนาะ การแกะสลักนะคะ การหล่อและการประกอบขึ้นรูปนะคะ อันแรกเลยนะคะ การปั้นก็คือเป็นการใช้วัสดุที่มีความเหนียวอ่อนตัวแล้วก็สามารถยึดจับตัวกันได้ดี โดยที่วัสดุที่เรานิยมมาใช้ปั้นเนี่ยนะคะ ก็จะมีทั้งดินเหนียวที่เราแบบอาจจะเคยปั้นมาเนาะ หรืออาจจะเป็นดินน้ำมันแน่นอนว่าในคลาสของเราเนี่ยก็มีการปั้นผ่านมาแล้วใช่ไหมคะ ที่นักเรียนปั้นเป็นรูปการ์ตูนต่างๆ หรือแม้กระทั่ง อ่า พวกปูน พวกแป้งขี้ผึ้งกระดาษเหล่านี้นะคะ ที่วัสดุที่มันมีความอ่อนนะคะ สามารถที่จะปั้นขึ้นรูปได้นะคะอ่ะ ต่อมาถัดจากการปั้นนะคะ ก็จะเป็นการแกะสลักนะคะ แน่นอนว่าวัสดุที่เราจะนำมาใช้ในการสร้างสรรค์ชิ้นงานแกะสลักจะต้องมีความที่ค่อนข้างแข็งนะคะ เช่น ไม่ว่าจะเป็นผลไม้นะคะ พวกหิน พวกกระจก พวกแก้ว พวกปูนปลาสเตอร์ เหล่านี้เป็นต้น หรือง่ายๆเลยนะคะ ถ้าเราอาจจะได้เรียนวิชาการงาน เราก็จะเรียนเกี่ยวกับการแกะสลักผลไม้อยู่แล้วใช่ไหมคะ อันนั้นแหละเป็นตัวอย่างของการสร้างงานแกะสลักนะคะ ต่อมาถัดจากแกะสลักนะคะ ก็จะเป็นการหล่อนะคะ การหล่อในที่นี้ก็หมายความว่าเป็นการหลอมวัสดุที่กับแข็งได้นะคะ โดยที่อาศัยแม่พิมพ์นะคะ โดยที่เราจะมีการเทวัสดุนะคะ ลงไปลงบนแม่พิมพ์ของเรา พอให้เขาเซตตัวเย็นลงเนี่ย เราก็จะแกะออกมาจากแม่พิมพ์ เราก็จะได้รูปที่เรียกว่ารูปที่เกิดจากการหล่อนะคะ ซึ่งครั้งหนึ่งเนี่ย การที่เราสร้างแม่พิมพ์เสร็จแล้ว เราจะสามารถสร้างชิ้นงานซ้ำได้หลายๆชิ้นงานเลยนะคะ อันนี้เป็นข้อเด่นข้อดีนะคะ ของการสร้างงานในรูปแบบการหล่อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการหล่อเรซินนะคะ การหล่อพลาสติกนะคะ หรือว่าการหล่อที่เป็นพวกวัสดุพวกโลหะหรือกึ่งโลหะสำริดเหล่านี้ก็ดีนะคะ ต่อมาถัดจากการหล่ออันสุดท้ายก็คือการประกอบขึ้นรูปนะคะ ก็คือเป็นการนำเอาวัสดุต่างๆนะคะ มาประกอบเข้าด้วยกันเพื่อให้เกิดเป็นรูปทรงตามที่เราต้องการตามจินตนาการหรือที่สร้างสรรค์ไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเอา อาจจะเป็นการเชื่อมเหล็กนะคะ เข้ามาประกอบขึ้นรูปให้มันเป็นตัวรูปหุ่นยนต์นะคะ เหล่านี้ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของการสร้างงานประติมากรรมของการประกอบขึ้นรูป โดยที่จุดเด่นของงานแบบนี้เราไม่จำเป็นที่จะต้องปั้นนะคะ หรือว่าสร้างงานวัสดุต่างๆเนี่ยขึ้นมาเอง เราสามารถใช้วัสดุที่เรามีเราหาได้นะคะ เอามาประกอบมาต่อกันให้เป็นรูปทรงขึ้นมานะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นนะคะของการสร้างงานประติมากรรม โดยที่เราเรียกว่าการประกอบขึ้นรูปนั่นเองเนาะ ทีเนี้ยนะคะเรามาดูประเภทของการสร้างงานประติมากรรมกันบ้างนะคะ มีใครรู้บ้างว่าแต่ละประเภทเนี่ยนะคะ มันสร้างสรรค์งานโดยที่แบ่งเป็นรูปแบบอะไรได้บ้าง อ่า อ่ะ มาดูกันนะคะ แบบแรกเลยนะคะ แน่นอนว่าเราเคยได้ยินมาแน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างงานแบบนูนต่ำนะคะ การสร้างงานแบบนูนสูง และการสร้างงานแบบลอยตัวนะคะ มาดูแบบแรกกันนะคะ ก็คือแบบนูนต่ำนะคะ นูนต่ำนะคะ ก็คือเราจะสร้างรูปที่มันนูนขึ้นมาให้สูงจากแบ็กกราวด์หรือพื้นหลังเนี่ยเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นเลย ถ้าสังเกตสิ่งที่รูรอบตัวเราเนี่ยสังเกตได้ง่าย เช่น ไม่ว่าจะเป็นพวก เหรียญบาทต่างๆ สังเกตดูเหรียญบาทที่เราใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ย มันก็จะมีส่วนที่มันนูนขึ้นมาใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปวัดนะคะ หรือว่ารูปตัวเหรียญเองก็ดีนะคะ อันเนี้ยเป็นตัวอย่างของการสร้างแบบนูนต่ำเนาะ อ่ะ ต่อมานะคะ แบบนูนสูงนะคะ ก็คือจุดเด่นจะมีความนูนขึ้นมาจาก background เนี่ย จาก background เนี่ยค่อนข้างเยอะเลย แต่ว่าเราไม่สามารถมองเห็นด้านหลังนะคะ หรือว่า background เนี่ยยังมีการยึดติดอยู่กับตัวผนังอยู่นะคะ หรือว่าตัวกับวัตถุอยู่ทำให้เราไม่สามารถมองเห็นด้านหลังของตัวชิ้นงานแบบนูนสูงได้ อย่างในรูปตัวอย่างนะคะ ที่ตัวรูปปั้นเนี่ยมีการยึดติดกับตัวเสาอยู่ ไม่สามารถมองเห็นด้านหลังนะคะของตัวเสาได้ เราก็เลยจัดให้เขาว่าเป็นแค่นูนสูงเท่านั้นนะคะ อ่ะ แบบสุดท้ายเลยนะคะ ก็คือการที่เราสร้างงานประติมากรรมขึ้นมา แล้วเราสามารถมองเห็นได้รอบทิศทางนะคะ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมองด้านหน้า ด้านซ้าย ด้านขวา ด้านหลัง ด้านหน้า ก็สามารถมองเห็นได้ เราก็เลยเรียกว่าเป็นประติมากรรมแบบลอยตัวนะคะ ดังในรูปตัวอย่างเลย แต่ว่ารูปที่เราสามารถมองเห็นได้ชัดเจนที่ใกล้โรงเรียนเรานะคะ ก็คือ อนุสาวรีย์พระเจ้าตากสินมหาราชเนาะที่หน้าโรงเรียนก็ดีหรือว่าที่วงเวียนใหญ่ก็ดีนะคะ อันเนี้ยก็ถือว่าเป็นรูปแบบที่เราเห็นได้ชัดเจนนะคะในชีวิตประจำวันของเราเนาะนะคะอ่ะหรือเนี่ยเหล่านี้เป็นต้น อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของรูปแบบงานประติมากรรมโดยทั้งสิ้นนะคะ เป็นแบบลอยตัวนะจ๊ะอ่ะเห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นเทพต่างๆเนาะนะคะ ที่ศิลปะตะวันตกเนี่ยได้มีการสร้างสรรค์ไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแกะสลักหินอ่อนก็ดีนะคะ การหล่อปูนปลาสเตอร์ก็ดีเหล่านี้เป็นต้น ทีเนี้ยนะคะ เนื้อหาของเรานะคะ ในส่วนของประติมากรรมสำหรับวันนี้ก็จะมีในส่วนนะคะ เพียงแค่เท่านี้เนาะ เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาเรียนเรื่องอะไรกันนะ ก็โปรดติดตามตอนต่อไปนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ ก่อนที่จะ say goodbye จากกันในวันนี้ อ่ะ มีใครทราบไหมว่าประติมากรรมแบบแรก ที่สะกดด้วยรอเรือสระอะ ตอเต่าสระอิ และแบบที่สองประติมากรรมที่สะกดด้วยตอประตักสระอิเนี่ย นอกจากเขียนต่างกันแล้ว มันมีความหมายหรือใช้ต่างกันยังไง ใครรู้นะคะ โปรดคอมเมนต์ได้ในข้างล่างนี้เลยนะคะ เรามาแชร์กันนะ เอ๊ะ มีใครรู้ไหมนะนะคะ สำหรับวันนี้ก็ Have a nice day สวัสดีค่ะ